ผีเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าในศาสนาหรือวัฒนธรรมใด ต่างก็มีความเชื่อเกี่ยวกับผีและวิญญาณที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ผีมักถูกมองว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ ในยุคสมัยที่วิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรือง ผู้คนเริ่มหันมาเชื่อในเหตุผลและวิทยาศาสตร์มากขึ้น ความเชื่อเรื่องผีจึงเริ่มลดน้อยลง อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเรื่องผีก็ยังคงมีอยู่แพร่หลายในสังคมมนุษย์ทั่วโลก สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวและความไม่เข้าใจต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ ผีเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อน ความเชื่อเรื่องผีสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ความเชื่อและค่านิยมของสังคมนั้นๆ ผีจึงยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เสมอ EnigmaticView สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีตามความเชื่อของชาวจีนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน อยากขอให้ทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผีเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในความเชื่อของมนุษย์มาอย่างยาวนาน ในสังคมจีน ความเชื่อเรื่องผีมีบทบาทสำคัญต่อวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ดังจะเห็นได้จากประเพณีต่างๆ เช่น การไหว้บรรพบุรุษ การเผากระดาษเงินกระดาษทอง การจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ผี เป็นต้น จากการศึกษาสำนวนจีนที่มีคำว่ากุยที่แปลว่าผี ปรากฏอยู่ในสำนวน พบว่าสัญลักษณ์ของผีในโลกทัศน์ของชาวจีน สามารถแบ่งออกได้เป็น3แบบ คือ สัญลักษณ์ในเชิงบวก แสดงให้เห็นว่าผีเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถที่เลิศเลอ มีพลังอำนาจ การจูงใจ และความรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น สำนวน กุยฉาย แปลว่าอัจฉริยะ สำนวน กุยเม่ แปลว่าเสน่ห์อันน่าหลงใหล สำนวน กุยจื้อ แปลว่าทหารที่เก่งกาจ สัญลักษณ์ในเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าผีเป็นสัญลักษณ์แห่งการถือตนเป็นใหญ่ ความไม่รู้หรือความคลุมเครือ ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไร้สาระ การเสแสร้ง พฤติกรรมที่มีลับลมคมใน การหลอกลวง ความแปลกประหลาด ความคิดที่แปรปรวนและขี้ระแวง ความทุกข์ยากลำบาก ความวิตกกังวลหวาดกลัวและกลัดกลุ้ม วิธีการเล่ห์เหลี่ยมคดโกง ความชั่วร้ายและความอิจฉาริษยา และเป็นสัญลักษณ์แห่งความโศกเศร้า ตัวอย่างเช่น สำนวน กุยจุ้ย แปลว่า เจ้าเล่ห์เพทุบาย สำนวน กุยหนีชิงเชี่ยว แปลว่า หลงทางเพราะถูกผีหลอก สำนวน กุยคู่หลังหาว แปลว่า เสียงร้องโหยหวนเหมือนผี สัญลักษณ์โดยปกติทั่วไป แสดงให้เห็นว่าผีเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงและความลึกลับอัศจรรย์ ตัวอย่างเช่นสำนวน กุยชูเตี้ยนรู่ แปลว่า ปรากฏตัวและหายตัวไปอย่างรวดเร็ว สำนวน เฉิงกุยปูเคอ แปลว่า คาดเดาไม่ได้ทั้งเทพเจ้าและผี จากการศึกษาดังกล่าวจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ของผีในโลกทัศน์ของชาวจีนนั้น มีความซับซ้อนและหลากหลาย สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อผี ทั้งในด้านดีและร้าย ในด้านดีผีเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ความสามารถและความสำเร็จ ในขณะที่ในด้านร้าย ผีเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ความหลอกลวงและภัยอันตราย อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าผีจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ผีก็ยังคงเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่ดำรงอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน ผมขอยกตัวอย่างผีในความเชื่อของชาวจีนมา 5 ตนนะครับ ผีตนแรก เจียงชี แปลออกมาคือ ผีดิบกระโดด หรือแปลว่าศพแข็ง เป็นผีที่เกิดมาจากศพของคนที่ตายไปแล้ว โดยทั่วไปจะเป็นศพที่กระโดดไปกระโดดมา ยืดแขนยาว แต่งตัวด้วยชุดทางการของราชวงศ์ชิง โดยเชื่อว่ามันจะฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกตัว และจะดูดกินพลังชีวิต ด้วยการดื่มเลือดจากคนหรือสัตว์ที่มันได้ฆ่าลงไป เชื่อกันว่าเป็นอิทธิพลจากแวมไพร์และซอมบี้ของทางตะวันตก ผีดิบตัวนี้เป็นผีที่โด่งดังมากในหนังและวรรณกรรมต่างๆ ลักษณะของผีดิบตัวนี้คือ จะมีผิวซีดอมเขียว จะออกมาเฉพาะเวลากลางคืน เนื่องจากไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้ เล็บยาว พวกมันตาบอดไม่สามารถมองเห็นได้ โดยจะใช้วิธีหาศัตรูจากการดมกลิ่น เพราะฉะนั้นเวลาพบเจอก็อาจจะได้ยินเสียงลมหายใจที่ดังมาจากพวกมัน วิธีขยายพันธุ์ของพวกมันก็คือ การกัดคนจะทำให้ผู้ที่ถูกกัดค่อยๆกลายเป็นผีดิบเช่นกัน โดยเชื่อกันว่าวิธีป้องกันตัวจากมันมีอยู่หลายวิธี หนึ่งในวิธีที่คนอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดก็คือ เอายันสีเหลืองเขียนอักขระอาคมภาษาจีนด้วยเลือดไก่ จากนั้นนำไปแปะไว้ที่หน้าผาก ก็จะสามารถสะกดพวกมันให้อยู่นิ่งได้ และอีกหนึ่งวิธีที่จะได้เห็นจากทางหนังก็คือ การกลั้นลมหายใจ ซึ่งจริงๆแล้วตามความเชื่อยังมีอย่างอื่นอีกที่พวกมันกลัว อย่างเช่น กระจก ข้าวสารปลุกเสก ขวาน เปลือกไม้จากต้นพีช และเมล็ดพุทรา ความเป็นมาของผีดิบเจียงชีนั้น เชื่อกันว่ามาจากการขนย้ายศพในสมัยก่อน โดยที่ในสมัยนั้น ถ้าสมาชิกจากคนในครอบครัวที่ยากจนตาย และไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเดินทางของการขนย้ายศพ ถ้าศพอยู่ห่างไกลออกไปจากญาติ ดังนั้นจึงจะจ้างพระจากลัทธิเต๋ามาขนย้าย เพราะไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ถ้าพระมีการขนศพผ่านหมู่บ้านไหน ก็จะสั่นกระดิ่งเตือน และการขนย้ายศพนั้นจะทำในแค่ช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น เพราะเชื่อว่าถ้าคนที่มีชีวิตคนไหนมาเจอศพ ก็จะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นโชคร้ายไปตลอด ซึ่งการเคลื่อนย้ายศพกลับมาบ้านเกิดนั้น ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติกันแพร่หลายในประเทศจีน โดยเฉพาะในเมืองเชียงชี เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่จะออกจากเมืองไปเพื่อหางานที่ดีทำ โดยสาเหตุที่มีการขนร่างไร้วิญญาณกลับบ้านเกิดนั้น เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจะไม่สงบสุข เพราะพวกเขาจะคิดถึงบ้านเกิด การขนร่างไร้วิญญาณกลับบ้าน จึงเป็นขนบธรรมเนียมที่ทำกันแพร่หลาย แม้กระทั่งในไทยก็ด้วย ซึ่งการที่ผีกระโดดนั้น มาจากการที่พระจะเอาร่างไร้วิญญาณ วางไว้บนไม้ไผ่สานแผ่นใหญ่ๆ แล้วเดินพร้อมเพรียงกันเป็นจังหวะ ซึ่งจะทำให้ศพสะเทือนตามจังหวะการเดินของพระ จึงเป็นที่มาของผีดิบกระโดดไปมา เวลาออกล่าเหยื่อ โดยต้นกำเนิดของเจียงชีนั้น มีสองที่มาที่เป็นไปได้หลักๆ คือ เกิดจากคนที่จากโลกไปแล้ว อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาจากความตาย อีกประเภทหนึ่ง คือร่างไร้วิญญาณของศพที่ไม่เน่าเปื่อย และอาจจะมีเหตุผลอื่นๆอีก เช่นการถูกผีสิง การฆ่าตัวตาย ซึ่งข้อมูลข้างต้นนั้นอ้างอิงมาจากบันทึกของนักวิชาการจากสมัยราชวงศ์ชิงที่ชื่อว่าจีชาวลาน นอกจากนั้นยังมีความเชื่อที่ว่า พระที่ขนศพบางคนอาจจะมีวิชาอาคม จึงนำความสามารถนั้นมาปลุกร่างไร้วิญญาณให้กลับมามีชีวิตอีกด้วย ผีตนที่สอง โหมกุย โหมกุย ปีศาจของจีนมีความต้องการที่จะทำร้ายมนุษย์ พวกมันมักขยายพันธุ์เวลาที่ฝนตก เนื่องจากฝนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โดยคำว่าหมอมาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าปีศาจหรือความชั่วร้าย ส่วนกุยนั้นแปลว่าความตายหรือวิญญาณของคนตาย โดยตามตำนานของประเทศจีนเล่าว่า ปีศาจตนนี้จะออกมาเพื่อแก้แค้นมนุษย์ บางก็บอกว่าเป็นปีศาจที่มีไว้เพื่อทำร้ายคนเลว เพราะเนื่องจากปีศาจตนนี้ต้องการที่จะชดใช้บาปที่ตัวเองก่อเมื่อตอนที่ยังเป็นคน โดยคนจะเอาเงินปลอมเผาเพื่อให้ปีศาจตนนี้ได้นำไปใช้ในโลกหลังความตาย บางก็เชื่อว่าจริงๆแล้ว ปีศาจตนนี้มีอิทธิพลมาจากตะวันตก หรืออิทธิพลจากพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ที่แปลมาเป็นภาษาจีน เพราะในเวอร์ชั่นที่แปลออกมานั้น คำว่าปีศาจในคัมภีร์จะใช้คำว่าโหมกุยเป็นภาษาจีน เยากุย เยาก้วย เยาโหม เยาจิง ชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มา โดยเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณสัตว์ร้าย หรือเป็นวิญญาณของเทพสวรรค์ที่มีพลังจากลัทธิเต๋า โดยพวกที่เป็นสัตว์ร้ายนั้นจะมีคำว่าหมอหรือกุยอยู่ในชื่อ โดยจุดมุ่งหมายของมันคือการอยู่เป็นนิรันดร์หรือกลายเป็นเทพพระเจ้าในภายหลัง ซึ่งสิ่งที่พวกมันต้องทำเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายของพวกมันนั้นก็คือ การกลืนกินวิญญาณพวกพระหรือคนที่มีพลัง ยกตัวอย่างเช่น พระถังซัมจั๋ง ผีตนที่3 ดาวเหลากุย อีกหนึ่งผีที่ผู้คนในประเทศจีนเชื่อกัน โดยมีหลายตำนานมาก บางตำนานก็บอกว่า เราสามารถพบวิญญาณร้ายตนนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าไปในป่าลึก บางก็ว่าผีตนนี้จะมาพร้อมกับลมพายุและฝนที่ตกหนัก โดยผีตนนี้จะมีสองเพศ คือเพศชายกับเพศหญิง ซึ่งนอกจากความแตกต่างทางเพศแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่มีความแตกต่างก็คือ สีผิว ว่ากันว่าผีผู้หญิงจะมีร่างสีม่วง ส่วนผีผู้ชายนั้นจะมีร่างสีเขียว ซึ่งวิธีที่ผีตนนี้ใช้ในการฆ่าคนคือ การใช้ลูกดอกพิษ หรือบ้างก็ว่าใช้แก๊สพิษ ตำนานกล่าวว่า ผู้ที่เจอผีเพศชายนั้นถือว่าโชคร้ายกว่า เพราะพิษของผีผู้ชายนั้นร้ายแรงกว่าผีผู้หญิงเป็นอย่างมาก โดยอาการของคนที่โดนลูกดอกพิษหรือแก๊สพิษนั้น อาจจะมีอยู่หลายประการ ยกตัวอย่างเช่น รู้สึกแสบร้อนตรงที่โดน บวม แดง อักเสบ และผู้ที่โดนพิษนี้ก็จะตายภายใน1วันโดยที่ไม่สามารถรักษาได้ อย่างไรก็ตามอาการต่างๆและระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับเพศของผีที่เราไปพบด้วย นอกจากวิญญาณที่ร้ายตั้งแต่แรกและมีจุดมุ่งหมายที่จะทำร้ายผู้คน ก็ยังมีวิญญาณบางตัวที่ตามหลักความเชื่อของชาวจีน พวกเขาสามารถให้โชคลาภได้อีกด้วย จนทำให้ผู้คนไปรบกวนวิญญาณของพวกเขา จนพวกเขากลายเป็นวิญญาณร้าย เช่น ผีตนที่ 4 บาเจียวกุย หรือที่เรียกกันว่า ผีหญิงสาวในต้นกล้วย โดยที่ผีตนนี้นั้นจะออกมายืนอยู่ในบริเวณป่ากล้วยในเวลากลางคืนที่เงียบสงัด บางก็เล่าว่านางก็จะอุ้มลูกของตนเองมาด้วย โดยนอกจากในประเทศจีนแล้ว ในประเทศแถบเอเชียก็สามารถพบเรื่องราวคล้ายๆกันได้ รวมถึงประเทศไทยด้วย หรือที่เรียกว่าผีตานีนั่นเอง ในความเชื่อของประเทศจีนนั้น เชื่อว่าผีตนนี้สามารถให้โชคลาภได้ ผู้คนจึงนิยมไปขอหวย ในการขอหวยจากผีตนนี้ พวกเขาจะต้องผูกเชือกสีแดงรอบลำต้นของต้นกล้วย โดยใช้ตะปูแหลมคมยึดไว้ แล้วผูกปลายเชือกอีกด้านไว้กับเตียงของตนเอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นการตรึงผีไว้ จนกว่าจะยอมให้เลข โดยถ้าได้เลขเมื่อไหร่ ผู้คนก็จะนำเชือกและตะปูออกเพื่อปล่อยวิญญาณ โดยผลที่ได้จากการกระทำนี้นั้น ส่วนใหญ่ก็จะนำไปสู่หายนะ เพราะคนที่ได้เลขมาและถูกหวยแล้ว พอไปปลดปล่อยวิญญาณออกมา ต่อมาก็จะเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ผีตนที่ 5 อีกหนึ่งดวงวิญญาณที่มีความน่าสงสารอย่างมาก หรือที่เรียกว่าเยนกุย หรืออีกหนึ่งชื่อคือ ผีแห่งความทุกข์ เป็นดวงวิญญาณของผู้คนที่ตายอย่างไม่ยุติธรรม ประวัติของผีตนนี้มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจว โดยที่วิญญาณตนนี้เป็นผีที่ยังไม่สามารถละจากโลกได้ ยังไม่สามารถให้อภัย หรือยังไม่พร้อมที่จะไป วิญญาณตนนี้จะไม่ไปรังควานใครมากนัก พวกเขาจะใช้ชีวิตเหมือนตอนที่ยังเป็นคนอยู่ แต่จะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและร้อนรน โดยบางเรื่องเล่าก็บอกว่าวิญญาณประเภทนี้บางตนจะไปขอความช่วยเหลือจากคนหรือเพื่อน เพื่อจะให้ตนเองได้รับความยุติธรรมที่ตนเองควรจะได้รับก่อนที่จะไปเกิด นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผี ปีศาจ วิญญาณร้ายจากวัฒนธรรมของจีนที่ยกมาเล่า จะเห็นได้ว่าพวกเรื่องเล่าพวกนี้มีรากเหง้ามาจากความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณของวัฒนธรรมจีน โดยสิ่งเหล่านี้นั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่บางวิญญาณบางตัวก็มีบทบาทสำคัญในนิทาน หนัง หรือวรรณกรรมของจีนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้ากับปีศาจ หรือตัวแทนของความดีและความชั่ว นอกจากนั้นความเชื่อเรื่องปีศาจของจีนแต่ละประเภท มีความแตกต่างกันออกไปตามลักษณะประเภทของปีศาจ เช่น ชาวเทียจะพบได้ในเทพนิยายของจีน โดยประเภทของชาวเทียจะสังเกตได้ว่ามักจะชอบกลืนกินบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้จักพอ มีรูปลักษณ์ที่ดูดุร้าย ปีศาจประเภทนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความโลภและความตะกละ เย่าจิ่ง เป็นคำภาษาจีนที่หมายถึงสัตว์ประหลาด ปีศาจประเภทเย่าจิ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นรูปแบบต่างๆ ด้วยนิสัยที่ซุกซน เย่าจิ่งสามารถนำทั้งพรและภัยพิบัติมาสู่มนุษย์ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องผีกันบ้างไหมครับ แล้วมีใครเคยเจอผีกันบ้างหรือเปล่า เล่าให้ผมฟังได้นะครับ หากใครอยากฟังเรื่องอะไร request เข้ามาได้เลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยแนะนำติชมกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน หลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ